นะวันนี้เราทำบุญทั้งข้าวปลาอาหารมีทั้งนะครับใบบุญใบแบงค์จตุปัจจัยนะตรงนี้เขาบอก อาตมาแล้วบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่เราทำบุญ บุญเนี่ยทำให้รวย ชาวบ้าน แต่ตอนนี้พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เดินรับศรัทธาเอาจบอธิษฐานได้เลยเนาะจบศีลจบทานจบการทำบุญของเรากับโมทนาสาธุ เอออายุมั่นสมบูรณ์นะลูกนะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะลูกนะต้องได้บุญจากธรรมะธรรมโม วันนี้เป็นโอกาสอันดีของชีวิตใหม่อันงามยามเช้า กับตัวต้องสวยกับกับ รถกับความก็พอ นะครับโมทนาสาธุให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเนาะด้วยอำนาจแห่งบุญด้วยอำนาจแห่งความดีด้วยบารมี โอ้โหโอ้โหโอ้โห อายุโมทนาเนาะจบอธิษฐานก่อนขอใครด้วยนะจราจรนะครับ ขัดเป็นน้อย
สาธุ อ๋อครับไปไปอยู่ครับ
เออเห็นไหม
ได้ร่มพอดีนะ
เออใช่
<laughs>
ปอิมานิ มายังพันเต ปังสุกุละ จีวรานิ สัปปะริวราหาตัง ทีฆะละตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจ
ดีใจวันนี้โอ้จะได้ทำบุญใส่บาตร
สวัสดีครับท่านนายกครับวันนี้อ่ามีกิจกรรมอะไรครับวันนี้ครับ
ว่าตัวเองก็ลืมเนื้อลืมตัวไปว่าไม่มีข้าวปลาอาหารติดไม้ติดมือไปจะทำอย่างไร
วันนี้ก็มีกิจกรรมตักบาตรศาสตร์ นะครับ ประเพณี นะครับเคยทำอยู่ทุกปีนะครับ
อนาภาระก็น้อยใจ
ตั้งแต่วัดกิเตี้ย
พระแล้วไม่มีอะไรจะใส่บาตรร้องไห้ร้องห่ม
ถึงวัดตำหนัก นะครับเราก็ได้
เราเนี่ยมันนะครับไม่มีวาสนาจริงๆ
ตักบาตร นะครับพระ สี่สิบรูปครับ
แต่ด้วยความนะครับคิดไปคิดมาวันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้ว
ทำทุกปีครับ อนุรักษ์ประเพณีไว้ครับ
อ๋อครับ
พระก็มาโปรด
เขาเรียกว่าศาสตร์ไทยใช่ไหมครับ
ศาสตร์ไทยศาสตร์ไทยครับ
อนาภาระไม่มีข้าวปลาอาหารเหมือนกับบรรดาสาธุชนวันนี้ละเนาะ
อ๋อ อ่า วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับท่านนายกครับ
ก็เลยเหลือไปเห็นดอกบัวกำลังนะครับออกดอกบานสะพรั่ง
วันนี้เป็นวันที่สอง ก็ยังมี พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ครับ
อนาภาระเลยตัดสินใจลงน้ำ
แล้วก็ไป ยี่ สิบแปดยี่สิบเก้าอีกสองวันครับ
แล้วก็ไปเก็บดอกบัวขึ้นมาสามดอก
อ๋อครับผม
ครับก็เชิญชวนญาติ
แล้วกราบอาราธนา นะครับพระนะครับปัจเจกพระพุทธเจ้าใส่บาตรด้วยดอกบัว
นะครับ พ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลสามโคกตำบลใกล้เคียง
ครับ
ขณะที่ใส่บาตรก็บอกว่าอนาภาระอธิษฐาน
นะครับ ก็เชิญชวนยังมีอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็
อืมครับ
ว่าเกิดชาตินี้หรือเกิดชาติไหนๆขอคำว่า
เพื่ออนุรักษ์ร่วมบุญ
ครับ
ไม่มี
กันไว้ครับ
ขอคำว่าไม่มี
อืมครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมนะฮะ
จงอย่าบังเกิดขึ้นแก่กับผมเถิด
ครับ
พระปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านก็โลทรงรู้
โอเคขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อดีตทรงรู้อนาคต